สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะเริ่มต้นเช้ามาเราก็ต้อนรับเพื่อนๆด้วย ปลาร้าค่ะอันนี้เป็นปลาร้าปลากระดีนะแม่ส้มจะทำปลาร้าสับจ้าใส่ปลาร้าปลากระดีลงไปนะคะแล้วก็เอาข่าลงไปสับไปสับมา มีความรู้สึกว่าน้อยก็เลยเอาปลาร้าปลาสร้อยค่ะปลาร้าปลาสร้อยที่ซื้อมาจากชัยนาทเติมลงไปจ้าพอสับได้สักแป๊บหนึ่งแม่ส้มก็จะค่อยๆเติมเครื่องนะคะก็เมื่อกี้ก็เติมกระชายลงไปแล้วก็ใส่พริกแห้งด้วยนิดหน่อยจ้าเพื่อจะให้เขามีสีสันที่สวยอันนี้คือ ผิวมะกรูดนะคะผิวมะกรูดเนี่ยแม่ส้มชอบมากๆเลยเขาจะให้ความรู้สึก หอมค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ก็สับแบบนี้เลยนะคะยิ่งสับละเอียดยิ่งอร่อยจ้าแล้วก็เติมตะไคร้นะคะส่วนเครื่องเนี่ยถ้าใครชอบแบบหยาบๆ ก็สับหยาบได้เลยค่ะแต่ตัวปลาร้าเนี่ยต้องสับให้ละเอียดนะคะใส่ตะไคร้ใส่หอมแดงแล้วก็ใส่พริกสดลงไปค่ะเพื่อนๆค่ะ ที่สับปลาร้าละเอียดเนี่ยเพราะว่าจะได้ไม่โดนก้างเกือบจะเสร็จแล้วค่ะแต่ว่าดันลืมใส่ผงชูรสเราก็จัดไปค่ะแล้วก็สับต่ออีกนิดหน่อยเรียบร้อยแล้วจ้าอันนี้เป็นแกง หอยใส่สับปะรดนะคะอันนี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะเพราะว่าทำบ่อยแล้วเดี๋ยวเราไป จัดโต๊ะกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ตื่นขึ้นมาสับปลาร้าจ้ะ ปลาร้าสับ หอมๆเลย แล้วก็มีแกงกระดูกหมูน้อง น้องเอามาให้ แล้วก็นี่จ้ะ แกงสับปะรด แกงสับปะรดทำเองนะคะ แต่ว่าไม่ได้ทำให้ดูเนาะทำหลายรอบแล้ว อันนี้มีกระเพราลูกชิ้นหน่อไม้ดองนะคะ เอาวางมาด้วย อยากกินจ้ะ มากิน หืม กระดูกอ่อนอร่อย เพิ่มความเปรี้ยวครับ สะใจ อร่อยมาก ทำเองชมเองค่ะ เปรี้ยวค่ะ <coughs> อร่อย ชื่นใจ <coughs> เปรี้ยว เปรี้ยวแต่ชอบนะคะเพื่อนๆค่ะ กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมแม่ส้มฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ฝากดูโฆษณาด้วยนะคะ คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ